สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาล้างแอร์ซัมซุง 12,000 BTU ขั้นตอนแรกเราก็ถอดกรองฟิลเตอร์ออกก่อน หลังจากนั้นจะมีสกรูหัวแฉกอยู่ 2 ตัว พอถอดออกมาแล้วก็สามารถยกฝาครอบแอร์ ออกมาได้ อันนี้ของผมมันติดหัวน็อตนะ มันติดมันเอาไม่ออก หลังจากนั้นก็ถอดปลั๊ก ออกจากตัวฝาครอบ ต่อมา ถอดตัวรางน้ำออก จะมีตัวปลั๊ก มอเตอร์บานสวิงต้องถอดตัวนี้ออก หลังจากนั้นใช้ผ้า คลุม ข้างหลังสามารถ งัด ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวแผงคอยเย็น งัดเพื่อสอดผ้าคลุมเข้าไปได้เลย ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ ช่างแอร์มืออาชีพนะครับ อันนี้ล้างเฉพาะ ที่ห้องตัวเองนะครับ สอดเข้าไปด้านล่าง จากนั้นใช้ผ้าคลุมตัวแผง control แล้วก็ใช้ถุงคลุมอีกรอบ เพื่อป้องกันน้ำเข้าแผง control ผมใช้ตัวหนีบผ้าหนีบไว้ โอเค เรียบร้อย ตรวจเช็คเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาล้าง แผงคอยเย็นกัน รอบแรกผมจะฉีดแผงคอยเย็น ให้ทั่วก่อน ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำใช้ฉีดรถนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับ ล้างแผงคอยแอร์นะ อันนี้ผม DIY หัวฉีด เพราะว่าตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันสูง pressure 140 บาร์ เวลาล้างตัวพัดลมกรงกระรอก แนะนำให้จับ อย่าให้พัดลมหมุนตาม รอบแรกเราล้าง เสร็จ ต่อมาผมจะใช้น้ำยา ล้างแผงคอยเย็น ล้างเพื่อเข้าไปกัด ตัวคราบสกปรกตามแผง ด้านใน ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ตัวน้ำยาจะกัดคราบสกปรกออก สังเกตตัวขาวๆเริ่มเป็นฟองออกมา ตัวนี้นะครับก็คือน้ำยาเข้าไปกัด สิ่งสกปรกด้านใน ตัวแผง ผ่านไป 10 นาที ก็ใช้ น้ำสะอาดฉีด แผงเหมือนเดิม ล้าง ตัวน้ำยาที่เรา ฉีดแผงออกให้หมด เราทำเองเราต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับ ไม่ต้องรีบ ล้างจนเราพอใจ ผมใช้ แว่นกัน ป้องกันเผื่อน้ำยาเข้าตา เราก็ฉีดไปเรื่อยล้างไปเรื่อยครับ เวลาล้างพัดลมกรงกระรอกต้องจับไว้อย่าให้หมุนตามเด็ดขาดถ้างั้นเดี๋ยวมอเตอร์จะพัง แล้วก็ใช้น้ำแรงดันสูงฉีดเข้าไปตรงท่อดินให้น้ำ พวกคราบสกปรกออก ใช้ตัวไดร์เป่าผมเป่า น้ำออก เพราะว่าผมไม่มีตัว blower เป่า ใช้อันนี้ไปก่อน พอดีเปิดผ้ายังเห็นตัวคราบสกปรกยังไม่หมดตรงด้านขอบๆผมก็ ฉีดล้างอีกหน่อย โอเค หลังจากนั้นเราก็เก็บผ้า ไปตากไว้ใช้ครั้งต่อไป แล้วก็เช็ด ทำความสะอาดรอบๆ ก่อนล้างต้องปิดเบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ ต่อมามาถึงขั้นตอนการประกอบ หลังจากที่เราถอดรางน้ำไปล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็นำมาใส่เหมือนเดิม จุดที่เน้นก็คือตรงท่อ ต้องสวมให้เข้าท่อนะครับ เวลาน้ำมันไหลมันจะได้ ไม่ไหลลงใต้แอร์ สวมให้เข้าไปตรงท่อเดน หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊ก มอเตอร์บานสวิง หลังจากนั้นก็มาใส่ฝาครอบเสียบปลั๊กเข้าไปเหมือนเดิม ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็กดเข้าไป ได้เลย สำหรับวิธีการล้างแอร์ ซัมซุงง่ายมากนะครับ แล้วก็ใส่น็อตยึดเข้าไป2ตัว แล้วก็ใส่แอร์ฟิลเตอร์ ดูดีๆนะสองข้างจะไม่เหมือนกัน